Nothing's gonna, no, nothing's gonna stop me. Nothing's gonna, no, nothing's gonna stop me.
กุราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Cactus Spirits Channel นะครับผมซึ่ง อี พี นี้ก็มากันใน อี พี ที่ สามสิบหก แล้วนะครับผมกับเกม FIFA Online สาม นะฮะสำหรับ อี พี นี้นะครับผมเราก็จะมาเปิดอั่งเปาให้โชคกันนะครับผมของทาง FIFA Online สาม นี่เขาสัตว์ใจดีแจกมาให้นะครับผมก็จะมาเปิดกันสาม ไอ ดี นะครับผมอันนี้ก็เป็น ไอ ดี ไก่ของกระผมเองนะครับก็มาดูกันที่ ไอ ดี แรกกันก่อนเลยดีกว่านะครับสำหรับอั่งเปานี้นะครับผมก่อนนานก็จะมีทาง จี เอ็ม เขาจะแจกของฟรีโดยไม่ต้องใช้เงินแลกมา นานๆทีนะฮะโอเคครับผมสำหรับ ไอ ดี แรกนะครับผมไปกันเลยครับอืม ขอสักสิบล้านก็น่าจะโอเคแล้วมั้งไปอีกเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆสามสิบเอ็ดล้านนะครับผมสำหรับ ไอ ดี นี้ก็โอเคนะครับผมสามสิบเอ็ดล้านโดยไม่ต้องทำอะไรเลยนะฮะ ก็ไปที่ ไอ ดี ของกระผมกันครับไป มากันที่ ไอ ดี ของกระผมบ้างนะครับผมก็ ตะกี้ได้ไปสามสิบเอ็ดล้านใช่ไหมฮะรอบนี้ก็ขอสัก ขอมากกว่าสามสิบเอ็ดล้านแล้วกันนะฮะ โอเคครับไปของฟรีมาหน่อย เก้าเก้าไว้เก้าเก้าไป โอ้โหสิบหก เอ็ม อืมอะไรดีอะได้แค่เนี้ย โอ้น้อยกว่าไอดีไก่อีก โอเคครับผมสำหรับไอดีผมนี้ก็ได้แค่สิบหกล้านเองนะฮะอ่ะไปที่ไอดีสุดท้ายครับของไอดีพี่ผมนะครับผมไปกันเลย แล้วก็มากันที่ไอดีสุดท้ายนะครับผมไอดีของพี่ชายผมนะครับผมพี่รุชนะฮะ โอเคครับไปดูกันครับว่ามันจะได้มากกับผมหรือเปล่านะครับผม สักครู่รอบแรกนี่ได้ไปสามสิบเอ็ดนะครับรอบที่สอง สิบหกครับสุดท้ายมาดูกันที่ไอดีของพี่ชายผมนะครับว่าจะได้มากกว่าหรือน้อยกว่านะฮะ ไปกันเลยครับมาหน่อยห้าสิบ ห้าสิบ เอ็ม ขอ สิบ เอ็ม กำลังดีห้าสิบ สิบสองโอ้โหยิ่งเปิดยิ่งน้อย <laughs> โอ้ยิ่งเปิดยิ่งน้อยว่ะโอ้โหอะไรมันเนี่ย โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆอย่างนี้แหละครับผมก็ไปตีบวกกันดีกว่านะครับจากทางบ้านครับไป แล้วก็อยู่กันกับ ไอ ดี ของน้องนรพัฒน์นะครับผมก็จะมาบวกคานาวโลบวกสี่นะฮะมูลค่า หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด เอ็ม นะครับผมก็ใช้การ์ด silver แล้วกันนะฮะโอเคครับผมก็ ชนกันสามครั้งนะครับผมนะ ผมตีหมดนะครับผมถ้ามูลค่าเกินร้อยผมตีให้หมดเลยนะฮะโอเคครับผมชนกันสองครั้งนะครับผมครั้งสุดท้ายครับ สามครั้งครับผมคานาวโลบวกสี่มูลค่า หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด เอ็ม มามาโอ้โห การไม่ช่วยอะไรเลยอ่ะ โอ้ก็คือไงนะครับ เออ อ่ามาบวกสามหน่อยบวกสาม โอ้ได้บวกสองคืนมา นะครับผม โอเคครับผมยังไงก็ขอบคุณน้องนรพัฒน์ด้วยแล้วกันนะครับผมขออภัยด้วยที่ตีไม่ติดนะฮะไปกันที่ไอดีต่อไปกันเลยครับไป เอาละครับผมก็อยู่กันในกับไอดีของพี่รุธอีกแล้วนะฮะโอเคครับจะมาบวกเมซุตโอซิลบวกห้านะครับเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ดล้านนะครับผมแต่มีด้วยนะฮะก็ไปลุยกันเลยดีกว่านะครับผมก็ชนกันสามครั้งนะฮะ หนึ่ง สองครับผมตัวนี้เจ็ดร้อยกว่าล้านมาหน่อยนะมาเมซุตโอซิล มาขอร้องมาหน่อยมาหน่อย มาหน่อยอื้อหือจะโจ้เจ็ดร้อยกว่าล้าน แลมเป็ดโอเคครับผมติดแล้วนะพี่รุธ <laughs> โอเคครับยังไงนะชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe นะครับผมเพื่อไม่พลาดการติดตามในคลิปใหม่ๆของช่องเรานะฮะขอบคุณมากนะครับบาย